วันนี้เราจะมาอุ้มแพะนะคะ
แพะตัวนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้ชื่อบาบักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาอุ้มกันค่ะ นี่ นี่ยา นี่ จับไม่ได้ จับไม่ได้ จะไปทางไหนก็ไปไม่ได้
ไหนลองดูที่กล้าจับไหม ตัวนั้นชื่ออะไรคะ
นี่ค่ะ ไอวีนก็ขี้กลัวไอวีนก็ขี้กลัว ว้า มานี่มา เอ้ย ได้ย
ภารกิจสำเร็จแล้วอุ้มได้แล้ว
นี่ค่ะ รักมองหน้าหน่อย
อ่า
อะไร
โอเคบ่อยบักมันไปหาแม่มัน เดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นกับมันใหม่นะ
ตอนบ่ายค่อยมา
ค่ะ อ่ะโอเคบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายค่ะ